อ่าสวัสดียามบ่ายครับอยู่กับช่องเป็นรถดั้มซิ่งนะครับ มันก็อยู่กับช่องอะไรช่องอะไร
หืม
ช่องอะไร
ช่องพี่โนรถ
ฮะ ช่องเองชื่ออะไร
ฮะ
ช่องเองชื่ออะไร
พี่โนรถดั้มซิ่ง
เอ้าพี่นพรถดั้มซิ่ง ไม่ใช่รถดั้มซิ่งสุรินทร์ดั้มซิ่งดินด่วนหรอ ฮะเปลี่ยนชื่อแล้วเหรอ เปลี่ยนยังเอาดีๆไหนเปิดดูดิ
เห็นแล้ว
เปลี่ยนแล้วนะ
ฮะ
เปลี่ยนแล้วนะ
อ๋อ
ใครเปลี่ยนให้
พอเพีย
<laughs> ช่องพี่นพรถดั้มซิ่ง อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตามนะครับ เมื่อคืนไป เที่ยวงานสาวเยอะไหม มีแบบเด็ดๆไหม เออ รู้จักจีบสาวยัง อยู่โรงเรียนมีสาวไหม เออ <laughs> ใช่ไหม ได้ข่าวว่าย่าบอกว่าไปหาสาวข้างไออีกหมู่บ้านหนึ่งใช่ไหม ชื่ออะไร
ใช่
สาวที่อยู่บ้านอีกบ้านหนึ่งอะ ฮะ
เคยไปที่ไหน
เอา ก็ย่าบอกไงว่าเองไปหาสาวบ้านกวัน ฮะ
อะ
สาวชื่ออะไรอยู่บ้านกวันอะ
เคยไปที่ไหนไม่รู้จัก
<laughs> ย่าบอกเคยไปใช่ไหม
ไม่
เออ วันนี้ไปเที่ยวอีกไหม <laughs> เมื่อวานหมดตังค์เท่าไหร่
สามร้อย
สามร้อย <laughs> ยังไม่ได้เล่นอะไรเลยหมดสามร้อยแล้ว <laughs> เล่นเมื่อวานเล่นอะไรวะ ตักไข่ใช่ไหม กาชาด ได้ได้อะไรบ้างนะ
อะ
เมื่อวานตักไข่ได้อะไรบ้างนะ
ได้หมอน
หมอนแล้วก็อะไร
ได้กล่องน้ำ
อ่า
อ่ะแล้วก็ แล้วก็โออิชิแล้วก็มาม่า
เออ โอ้ช่างนี่หว่า ช่างไปไหนวะเนี่ย ช่างใดอ๋อไปดูรถไถแน่นอนเลย ช่างใด แล้วก็ไปเล่นปิงโก ปิงโกหมดไปหนึ่งร้อยบาทไม่ได้อะไรเลยครับ ไม่ปิงกับเขาเลย เกือบได้แล้วเนาะแม่งถ้าได้เลขสิบอ่ะได้ได้ตัวใหญ่แล้วเลย <laughs> เออเสียดายมากเลย เล่นสองรอบเกือบปิงสองรอบแต่ก็ไม่ได้ครับ คนอื่นได้ก่อน แล้วก็เล่นปลาโป่ง ได้ตุ๊กตาตัวนึง แล้วก็ยิงปืน นะ ความความสนุกเคยเล่นไหมอยู่บ้านคนนู้นเคยเล่นไหม
อืม
ไม่มีงานเนาะ อยู่สุรินทร์อ่ะมีไหม
มี
มีอยู่ไหน
มีอยู่วัด
วัดบ้านไหน
วัดเก่าวัด
บอกแล้วได้เล่นเล่นเล่นบ่อยไหม
ว่า
อ๋อ อยู่บ้านใครพาไปเที่ยว
ฮะ
อยู่บ้านใครพาไปเที่ยว
ไปเอง
ฮะ
ไปเอง
ขับรถอะไรไป
รถกระบะ ไปเนี่ยไม่มีเวลาไปหรอก
มันใหญ่ขนาดนี้ไหม
ฮะ
ใหญ่เท่าที่นี่ไหม
ไม่
เมื่อวานเมื่อคืนสาวเยอะเนาะ สุดยอดเลย น่าจะคนละสองเที่ยวก็เสร็จแล้วนะครับตรงนี้ หกเที่ยว งานซุ้มมันจะเหนื่อยครับคือ ต้องหาวิ่งหาที่เทอ่ะ มันไม่เหมือนงานแปลงงานแปลงเราเทที่เดียวเราไม่ต้อง ปวดหัวไม่ต้องวิ่งหาที่เทไม่ต้อง คอยตามนายหน้า แต่งานซุ้ม ต้องคอยตามนายหน้าคอยดู สังเกตที่เท แต่ละที่ไม่เหมือนกันสักที่ เหนื่อยครับ ถ่ายให้หน่อย
ไม่ เดี๋ยวตรงป้ายเลยครับอันนั้นน่ะ ป้ายแบบนี้แหละข้างบนนั่นน่ะ
ตรงไหน อันนี้ครบแล้วใช่ไหมครับนี่มาอีกสองก็ครบแล้ว
ฮะ
มาอีกสองก็ครบแล้วเนาะ
เออไม่สวยไปนู่นเลยทีนี้
ไปตรงไหน
เออเขาเรียกเส้นไป
ตรง
ขึ้นเนิน
ขึ้นเนินนี้ใช่ไหม
เออซับอนันต์อยู่นู่นเลยนู่น มีมีป้ายแบบนี้แหละป้ายแบบนี้
ครับ
อยู่ด้านนี้ อยู่ซ้ายมือ
ตาไปรอนู่นเหรอ
เออ
เมื่อวานมันได้จดเที่ยวไว้ ยุ่งเลย ลานยาง ได้กี่เที่ยวแล้ววะวันนี้ วันนี้ได้ สิบเที่ยว ได้อยู่สิบห้าสิบหกเที่ยวตอนนี้เวลาสิบสี่ เที่ยวหนึ่งก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ถ่ายนิ่งๆมาเวลาเราถ่าย YouTube อ่ะเราต้องตั้งใจ ตั้งสติมือเราต้องอยู่นิ่งๆอย่างนี้เออ ไม่ใช่ว่าเออเออเออต้องดูกล้องด้วย นอนอิ่มยังวันนี้
อืม
นอนอิ่มยัง
อืม
เมื่อคืนนอนสบายไหม
ฮะ
เมื่อคืนนอนสบายไหม
สบายอยู่
สั่งอะไรมาแต่งกระบะอะ
ฮะ
เมื่อกี้เมื่อเช้าสั่งอะไรมาแต่งกระบะ
ไม่ได้เอามาแต่ง
เอามาทำอะไร
เอามากันหาย
ไม่มันมันไว้ใส่ตรงไหน
ไม่ใส่เรื่องล้อ
จุกลม เป็นรูปอะไร
รูปปกติเลย
ใส่จุกลมสีทอง หัวจะปวด
ตอนแรกว่าจะซื้อแบบที่มันเป็นเหล็กอ่ะ
เออทำไมไม่ซื้อเลดเป็นเลด
มัน นั่นแหละเป็นเลสเป็นเป็นเป็นสีสีเลสอะสีสีขาวอะ
เออสีเงินอ่ะ ทำไมไม่ซื้อ
ฮะ
ไอ้ซื้ออะไรสีทองรถมันจะลาว ไม่เข้าใจไหม ใส่จุกลมสีทองรถมันจะลาว ฮะ ฮะ
ฮะ
ทำไมใส่สีทอง
ไม่รู้ มันแพงอ่ะ
เอาใครที่อยากให้แต่งกระบะอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้นะครับ อยากแต่งอะไรอีกต่อไป ใส่อะไร
อืม
อยากทำอะไรอีกต่อไป
ใส่บูท
ฮะวัดบูธนะ
ใส่บูท อืม
นี่นะ
อืม
เดี๋ยวพี่ใส่ให้นะนี่ก็สั่งมาเดี๋ยวพี่ใส่ให้ แล้วก็ใส่บูทแล้วก็ใส่อะไรอีก
ฮะ
ใส่อะไรอีก
ใส่อะไรเหรอ
ไฟเหรอ ไฟจะใส่ไหมนี่สนุก
ไฟท้ายอ่ะ
เออ
ใส่
อ้าวแล้วทำไมไม่ใส่สักที
เก็บตังค์ก่อน
เก็บได้เท่าไหร่แล้ว
ฮะ
เก็บได้เท่าไหร่แล้ว
พันหนึ่ง
พันหนึ่ง เออ <laughs> เก็บไว้ได้ไหนพันหนึ่ง
ไว้ในบัญชี
<laughs> ขาดอีกเท่าไหร่ถึงจะได้ไป
ขาดอีกพันพันกว่านิดนิด
สลับกันขับคนละวันเนาะรถเนี่ย
อืม
เองดูวันเนี้ยพี่ขับเห็นไหมนิ่มไหม เออเองขับนิ่มไหม <laughs> นิ่ม <laughs> เฮ้ยรถกระบะมาเฮ้ย หล่นหมดเก็บมา เดี๋ยววันนี้พาไปดูสาวเต้นวันนี้สาวจะขึ้นเวที เออจีบสาวเลยฮะ
อืม
<laughs> ได้กี่นาทีแล้ว
สิบ
อ่าโอเคครับ เดี๋ยวจบคลิปก่อน ขับรถโอเคครับบ๊ายบายครับคลิปนี้ มาเจอกันคลิปหน้าครับ